สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะก็ได้ประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือค่ะเพื่อให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะตรวจสอบความถูกต้องและความสมบูรณ์ของข้อมูลค่ะและก็รายงานการประกอบร่างผังน้ำก่อนจัดทำผังน้ำค่ะและรายการประกอบสำหรับนำไปใช้ในราชกิจจานุเบกษาค่ะ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะได้เป็นประธานการประชุมผังน้ำครั้งที่สี่ปัจฉิมนิเทศโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำโขงค่ะตะวันออกเฉียงเหนือผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมนะคะประกอบด้วยคณะกรรมการลุ่มน้ำผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะสื่อมวลชนและประชาชนในพื้นที่โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะกล่าวว่าพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือค่ะประกอบด้วยสิบห้าจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบางส่วนที่ผ่านมานะคะก็ประสบกับปัญหาน้ำท่วมหลากและภัยแล้งอย่างต่อเนื่องค่ะอันเนื่องมาจากปัจจัยหลายอย่างได้แก่แหล่งกักเก็บน้ำนะคะในพื้นที่เนี่ยไม่เพียงพอการบุกรุกแหล่งน้ำสาธารณะการบุกรุกพื้นที่ต้นน้ำลำธารค่ะทำให้การขาดพื้นที่ป่าช่วยดูดซับน้ำหรือว่าการชะลอน้ำหลากค่ะ
ตลอดจนความสามารถในการระบายน้ำของลำน้ำมีจำกัดนะคะจากการบุกรุกพื้นที่ชุมชนและการตื้นเขินจากการเกิดตะกอนในลำน้ำค่ะโดยปัญหาต่างๆนะคะก็มีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการลุกล้ำทางน้ำสาธารณะค่ะถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่รัฐบาลได้มีพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะซึ่งกำหนดให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะในฐานะสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะหรือกนช.นะคะทำการเร่งศึกษาเพื่อจัดทำผังน้ำขึ้นภายในสองปีค่ะนับแต่พรบทรัพยากรน้ำมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะคะและก็เป็นที่มาของโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำโขงตะวันออก เฉียงเหนือในวันนี้ค่ะโดยเมื่อทำการศึกษาแล้วจัดทำผังน้ำแล้วเสร็จนะคะก็จะสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเป็นระบบทั้งฤดูน้ำหลากและก็ฤดูแล้งค่ะและจะเป็นมาตรฐานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำผลการศึกษาไปใช้ในการพัฒนาและก็แก้ไขให้สอดคล้องเชื่อมโยงกันนะคะโดยการจัดทำผังน้ำจะเป็นการแก้ไขปัญหาด้านน้ำอย่างเป็นระบบค่ะอันจะนำไปสู่ความกินดีอยู่ดีของทุกท่านและก็ลูกหลานในอนาคตด้วยค่ะ